คงจะเลยไปก่อนนะ เดี๋ยวจะจอดโน่นนะ สะท้อนแสงแดดเลย อ๋อมาหาเนี่ยแหละครับ อ๋อทำอะไรกันครับ
ไปไหนไปไหน
ไม่พี่ทำอะไรกัน
ไม่คุณจะไปไหนคุณจะไปไหน
ผมจะไปดอนตูม
มีอะไรให้รับใช้
ไม่ไม่ทำอะไรกันเอ้ยอย่าอย่าจับ
นี่ไม่มีอะไรรับใช้
ไม่ทำไมพี่ ไม่ไม่ทำไมจอดทำกันเงี้ย
ฮะ
ทำอะไรพี่ทำ
ผมจอดดูการจราจรอ่ะ
เนอะ
อ่า
เฮ้ยไม่ได้เขา
แล้วมีอะไรรับใช้มีอะไรรับใช้
ไม่ที่เขาโบกมางี้แล้วโบกเขาผิดเขาผิดอะไร
แล้วคุณมีอะไรคุณต้องมาถามอ่ะ
อ้าวก็เพราะผมเป็นประชาชนผมถามไม่ได้เหรอผมเห็นทำ
แล้วผมโบกรถคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ก็คือผมสงสัยไง
มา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 
ครับ สวัสดีครับไม่ผมสงสัยไง
สงสัยยังไงสงสัยอะไร
คือ ตำรวจทางหลวงก็มีหน้าที่มาโบกอย่างนี้เหรอผมไม่
ตำรวจทางหลวงเอาตำรวจทางหลวงแล้วคุณว่าตำรวจทางหลวงเขามีหน้าที่อะไรอ่ะ
คือผมต้อง บริการประชาชนครับ
ผมมีหน้าที่บริ
อำนวยความสะดวก แต่ไม่ผมเห็นพี่เห็นเขาโบกรถมาเงี้ยแล้วพี่ไปโบกเงี้ย
คุณ
เดี๋ยวจับไม่ใช่
ไม่ใช่
คือมันทำไม่ถูกอย่างนั้นจ้ะไม่ใช่
คุณฟังผมก่อนคุณฟังผมก่อน
อ่าอ่า
แล้ว
อ่าความ
คุณจะสอบถามเรื่องอะไร
คือผมเขาผิดอะไรที่พี่โบกเขาอย่างนั้นคือเขาผิดอะไร
อ่ะแล้วทำไมผมต้องบอกอ่ะ
ก็ก็ผมเป็นประชาชนเผื่อผมจะได้มีความรู้วันข้างหน้า ใช่ไหมเพราะว่าผมที่สตชก็บอกไว้แล้วไงว่า
อืม
ดักจับซุ่มจับอย่างนี้มันทำไม่ได้ไม่ใช่เหรอครับ
ผมไม่ได้ดักจับนี่ไงผมยืนเป็นปกติไม่ได้จับจับไม่ได้มา
ไม่แล้วแล้วรถเขามาเร็วๆอย่างนั้นรถเขามาเร็วงั้นนะพี่
ไม่ได้มาซุ่มเลย ไม่ได้ ไม่ได้ดักจับไม่ได้ซุ่มเลย
เนี่ยเดี๋ยวพี่อยู่เนี่ยแล้วพี่มาอยู่ตรงยูเทิร์นอย่างเงี้ย
ไม่ได้ดักไม่ได้ดักไม่ได้ซุ่มเลยไม่ได้ดักไม่ซุ่มเลย
คือเรื่องของเรื่องอ่ะ
ยูเทิร์นผมก็ให้การจราจรไป
ใช่ครับ
พี่
ด้วย
ผมได้รับการแจ้งมา
อ่าไม่เห็น
เออ
อ่า
แจ้งหลายคันจังเลย
ใช่ผมก็มาตรวจสอบดู
ฮะ
ครับไม่ไม่เดี๋ยวแป๊บนึงไม่ไม่ผมเห็นเรียกหลายคันแล้ว
รถรถไม่ค่อย
ไม่ไม่ไม่
เดี๋ยวแป๊บนึง
เอาเลยเอาเลย
ครับ แชร์ไปแชร์ไปครับ อันนี้ไลฟ์สดนะครับ อ้าว แชร์ไปครับแชร์ไป อ้าว นี่นะครับ ยี่ห้ามิยอหกหก สิบ สองหนึ่งหนึ่งแปด นี่ผ้า อ้าว ทะเบียนก็ขาดอีกแล้ว ได้แล้วคันนี้ทะเบียนขาดแล้วเนี่ย ทะเบียนคันนี้ขาดแล้วเนี่ย
อะไรอะไร
เนี่ย ป้ายภาษีขาดแล้วเนี่ย
ฮะ
ป้ายภาษีขาดแล้วเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
คุณดูให้ดีก่อนดูให้ดีก่อนแต่คุณมากล่าวหาผมนะคุณดูให้ดีก่อน
อ้าว ปีนี้มันอะไรสองห้า
คุณดูให้ดีก่อนสิคุณดูให้ดีก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
คุณดูให้ดีก่อน
ผมอยากถามว่า
คุณดูให้ดีก่อนป้ายผมขาดไหมคุณดูให้ดีก่อน คุณดูให้ดีก่อน คุณดูให้ดีก่อนคุณดูให้ดีก่อนก่อนจะพูดอ่ะคุณมามากล่าวหาผม
อ๋อ
คุณดูให้ดีก่อน
ดูนะครับ ผมก็หิวข้าวกันเดี๋ยวดู ยกฝากไปนะครับฝากแชร์ด้วยครับ เมื่อกี้เรียกรถ คอกเหล็กเจ็ดแปดพัน พอดีผมไม่ได้เอานั่นมา หายไป ดูนะครับดู แชร์ไปครับแชร์ไป
ไม่เป็นไรก็ลงดีๆแล้วกันนะ
อ้าวครับผมครับผม
ดีนะ
ครับผมสวัสดีครับ ไม่ผมต้องการความถูกต้องไงเพราะว่านี้ทำไม่ถูก
อ่ะพี่พี่ลองไปลงดูนะ
นะ โอเคโอเค
ถ้าถ้า
ไม่ไม่ทำถูกไม่ทำต่อไปอ่ะ
อ่ะ
ทำถูกไม่ทำต่อไปอ่ะ ทำถูกทำต่อไปเลย ไปแล้วครับไปแล้ว มาจากดอนตูมไปนครปฐมครับ ทำถูกทำไป ไปแล้วครับเปิดตลาดขึ้นรถไปเลย ไปก็ไปนะไม่ไปก็ ข้ามไปอีกนะ ไปเลยนะ ไปไปมามองอีก เป็นทางหลวงดอนตูมครับ เส้นดอนตูมนครปฐมเนี่ยมายืนอยู่ตรงยูเทิร์นพอดีเลย เรียกรถคอกเล็กไปเจ็ดแปดคัน นั่นเนี่ยนั่นเดี๋ยวรถหมูอีกด้วยนะ เดี๋ยวรถหมูอีกด้วยนะ เอารถหมูอีกด้วยนะกูน่ะ เห็นรถหมูบีบแต่เลยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปแล้ว ซอยได้หลายคันอยู่ครับ จบไล่แค่นี้ก่อนครับไปแล้ว ซอยได้สิบกว่าคัน ครับสวัสดีครับ